ทุกท่านชมชุดสูบน้ำดีเซลเคลื่อนที่ขนาด 6 นิ้วครับยอดนิยมขวัญใจชาวไทยครับมีรุ่นไหนบ้างคลิปนี้มารีวิวให้ฟังครับเริ่มด้วย Big-K จับคู่กับปั๊มกระเบนทองนะครับถือเป็นชุดคู่สร้างคู่สมทั้งคุณภาพและราคานะครับท่านไหนสั่งไว้ก็เตรียมรอรับได้เลยนะครับทางเจ้าสัวเร่งประกอบเต็มที่ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจครับช่วงนี้ยังไงก็เอาใจช่วยทุกท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้ไปด้วยกันครับจุดเด่นของชุดนี้เลยครับนอกจากความคล่องตัวเคลื่อนย้ายสะดวกน้ำหนักเบาแล้วนะครับนั่นคือปริมาณน้ำที่สามารถสูบได้สูงถึง 5,000 ลิตรต่อ 1 นาทีนะครับยิ่งจับคู่กับเครื่องยนต์สูบเดียวไปแล้วเนี่ยทำให้อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงประหยัดมากๆนะครับซึ่งหากเทียบกับเมื่อก่อนนะปั๊ม6นิ้วจะต้องจับคู่กับเครื่องยนต์4สูบถึง6สูบถูกต้องไหมครับแต่สมัยนี้ครับถูกออกแบบมาให้กระทัดรัดประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะมากๆนะครับที่สำคัญใช้ก็ง่ายด้วยนะด้วยระบบสตาร์ทกุญแจบิดกุญแจทีเดียวใช้งานได้เลยครับที่สำคัญนะครับทั้งเครื่อง Big-K และปั๊มกระเบนทองเองเนี่ยเขาเป็นสัญชาติไทยแท้ทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะครับแน่นอนครับข้อดีอะไรมีพร้อมบริการท่านทุกชิ้นส่วนและทีมช่างดูแลให้ท่านถึงหน้าบ้านครับรับประกันได้ท่านอีก2ปีเต็มครับเรียกได้ว่าซื้อค่ายนี้สบายใจหายห่วงครับมาดูในส่วนของรุ่นกันบ้างครับท่านผู้ชมรุ่นยอดนิยมขายดีเนี่ยมี5รุ่นนะครับซึ่งแต่ละรุ่นก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับทั้งตัวแรงม้าเครื่องเองและรูปทรงของปั๊มรวมถึงแท่นลากจูงเนี่ยก็มีหลากหลายรูปทรงให้ท่านเลือกนะครับสงวนราคาเริ่มต้นเพียง 51,900 เท่านั้นนะครับครบเซ็ตพร้อมใช้งานเนาะในส่วนของรุ่นอื่นๆเนี่ยเฮียต้องขออนุญาตใส่ราคาไว้ในคอมเมนต์นะครับเนื่องจากรุ่นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับหรือหากหน้างานของท่านเป็นอย่างไรนะครับปรึกษาทีมงานเจ้าสัวก่อนสั่งซื้อปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะสำหรับท่านไหนสนใจทักแชทหาทีมงานเจ้าสัวได้ทุกช่องทางที่ท่านรับชมนะครับหรือกดตะกร้าตามแพลตฟอร์มได้เลยครับก็ฝากไว้มานี้ครับนึกถึงปั๊มชุดสูบน้ำดีเซลนึกถึง Big-K กระเบนทองเจ้าสัวเกษตรที่บอสจัดให้เสมอขอบคุณที่รับชมครับ